สาธุ ในโลกนี้ สัตว์และมนุษย์ทั้งหลายนั้น ล้วนแต่ ต้องการความสุข แต่ว่าความสุขนั้น นอกจากเรื่องส่วนตัวแล้ว มนุษย์เรา มีการ ช่วยเหลือ ซึ่งกันและกัน ซึ่งตรงนี้แหละ เป็นส่วนที่ทำให้เกิด เป็น ธุรกิจการงาน เรื่องของผลประโยชน์ เรื่องสุขภาพ เรื่องของจิตใจ โดยใช้ ความรู้ของผู้รู้ ที่ช่วยชี้แนะ ช่วยทำตัวอย่าง ก็ทำให้ ผู้ที่ เกี่ยวข้องด้วย เพิ่มความเข้าใจเร็วขึ้น คนสัตว์นั้น ส่วนใหญ่ จะมีตอนต้นๆ ที่แม่นก ช่วย หาอาหารเลี้ยงลูกนก ช่วยสอนเป็น แต่แล้วก็ปล่อยตามเลย เป็นต่าง ผู้ช่วยตอนต้น แต่รถนั้น เกี่ยวข้องกันต่อเนื่อง บิดามารดา กับลูกหลาน ลูกหลานบิดามารดา ครูอาจารย์กับลูกศิษย์ ลูกศิษย์ครูอาจารย์ พระเจ้าสงฆ์กับ ศรัทธาญาติโยม คณะศรัทธาญาติโยมกับพระเจ้าสงฆ์ เมื่อมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันแล้ว ก็เจริญไปด้วยกัน ถ้าพ่อแม่ไม่รู้อะไรโลก โลกไม่รู้พ่อแม่ ก็เสื่อมอะไรกัน อาจารย์ไม่สั่งสอนลูกศิษย์ ลูกศิษย์ไม่บำรุงอาจารย์ก็เสื่อมด้วยกัน พระเจ้าสงฆ์ไม่ทำตัวให้ดีไม่สั่งสอน ศาสนา ญาติโยมไม่ศรัทธาไม่ส่งเสริมบำรุง ก็อยู่ไม่ได้ เห็นว่า เรื่องของการช่วยเหลือกันและกันนั้น เป็นส่วนหนึ่ง ช่วยสังคมเรา สังคม โดยย่อยก็ดีโดยรวมก็ดี สามารถเจริญเติบโตไป โดยเฉพาะ เรื่องศาสนานั้น เป็นเรื่องยาวนาน ยิ่งกว่าชาติได้อีก ชาติเรา700 กว่าปี แต่ศาสนานี้ ผู้หลังที่2560 ปีแล้ว ก็ยังมีญาติโยมศรัทธา ยังมีพระสงฆ์ถือศาสนา อันนี้เห็นว่า เรื่องของ การญาติโยมศรัทธา มาให้อาหาร กาย กับญาติสงฆ์นั้น ญาติสงฆ์ต้องให้อาหารใจตอบแทน แนะนำให้กันและกัน อีกอย่างหนึ่ง ทางโลกเขามุ่ง เรื่อง รับเงินทอง รายได้เรื่องบำรุงกาย แต่ว่าธรรมะนั้นพระเจ้า สอนให้บำรุงใจ เขาเรียกว่า ถ้าเอาแต่กายอย่างเดียว พอไม่บำรุงใจแล้ว เกิดไปสู่ชาติหน้าก็ลำบาก หรือว่ามุ่งในชาติหน้าชาติไม่รู้อะไรแล้ว ก็อยู่ยาก นั่นได้โมทนาว่า เราทั้งหลายนั้น เห็นประโยชน์ซึ่งกันและกัน ก็ส่งเสริม ทำให้เรา มีความเจริญยิ่งขึ้น ด้วยด้านของคนรักษาใจ และก็เราที่ทำนี้ ขอจงเป็นพระปัจจัย มีส่วนช่วยเราทั้งหลายนั้น พ้นจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายนานาประการ พระยงต่อการสุขมานด้วยอายุวันนะสุขภละสติปัญญา ปรารถนาใด ให้ได้ผลได้ดีโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเดิน ยะถาวาริวังหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิติตังปฏิตังโลมหังอิปเมวะตมิตโต สัพเพโบเรนโตตังกปัน ยันโตปนรโรยะตามเนโชติระโร ยะถา เววะ จันโนระ มโร โม เนนะ สารุ เน ภาวะ อัน โย ตุกิ อายุ อาวามิ นานาเร นาเน ดา โม นะ มัญญา จัตตาร ธรรมา โย โน ดง นัตติเมนรนังอัญญะ โมโนเว เอ เร นะ วะเร โร เร โอ นา เน รนัง ธัมโมเว เอ เน นะ โร เร นา เร นัง ธัมโมเว เอ โอ เน นะ โอ เร สังกัตวา Watanatham เอ นัง เน มโนนา โมนา เน รา ลงข้าว มา นาวา โอ โลกปัตตาย โร โอ เอ นา รา มา เทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา นา นันตุสัทธายะ เท รังคันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุ
อา
ยันตุเทวตาคตา
ตา
เท
พุทธา
ปัจเจกานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเทนะ
รามัง
วันทามิ
สามาโหโตระบัน
มังคลัง อาคันตุสัพพเทวตา
อามา
พุทธานุภาเวนะ
โสนิโห
ตุนิรันตรัง
โห
ตุสัพพังสุมังคลัง อาคันตุสัพพเทวตา
อา
มาธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง
โห
ตุสัพพังสุมังคลัง อาคันตุสัพพเทวตา
นา
มาสังฆานุภาเวนะ โสทิโหตุนิรันตรัง
พุทโธ ธัมโม สังโฆ